ดูภาพในภาพก่อนนะคะ ถ้าท่านอยากมีภาพปรากฏอย่างนี้นะคะวันนี้ อย่าหลบกล้องกันแล้วกันนะคะเผื่อเราจะเก็บภาพไว้ปีหน้านะคะ ค่ะ ดูภาพในภาพก่อนนะคะ ถ้าท่านอยากมีภาพปรากฏอย่างนี้นะคะวันนี้ อย่าหลบกล้องกันแล้วกันนะคะเผื่อเราจะเก็บภาพไว้ปีหน้านะคะ ค่ะ
ถ้าใครไม่มีรูปแสดงว่าหายไปจากวงการนานมาก <laughs> นะครับพี่มูลกับอาจารย์ประภาสเนี่ยต้องมีทุกงานนะครับ
น้องมองไปทางไหนลูก
ก็นะครับเอาภาพขึ้นมานะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว 5 โมงเย็นนะครับเราจะมีการ แสดงมุทิตาจิตรดน้ำ ขอพรจากคุณครูนะครับ น่าจะ20 กว่าท่าน
ผอ.คะขออนุญาตนะคะแป๊บเดียวนะคะขออันนี้ก่อนค่ะ
ตรงนี้ก็ดู
ผอ.ประภาสจะคุยไหม
ถ้างั้นเอาไมค์ให้ผอ.ประภาส
อ่า อย่างเดียว
ไหนๆก็พวกเรามากัน จะเรียกว่าพร้อมก็ เข้าใจผิดกันนิดหน่อย เพราะว่าครูอาจารย์ที่มานี่เขาคิดว่าประชุมกรรมการ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเป็นนี่ก่อน แล้วเดี๋ยว รดน้ำดำหัว ค่อยมาร่วม ก็ไม่เป็นไรครับกรรมการก็ยังแน่นกันอยู่อย่างนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านประธานนะครับวิชาคุณวิชา ก็ยังสดใสแข็งแรงอยู่ ก็ได้ฟังคุณกอแก้ว นามสกุลอะไรนะกอแก้วเนี่ย
แกะจานเกตค่ะ
มันเหมือนกับไอ้คนที่ มันพูดนอกเรื่องอยู่แล้วก็จะนอกเรื่องของเขานี่มันน่าฟัง มันคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้น ไหนๆก็มาแล้วก็มาคุยกันนิดนึง ในฐานะที่ว่า อาจารย์ประภาส ก็ ไม่ค่อยได้ สังสรรค์หรือว่าไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้เป็นผอ.ที่เทคนิคยะลา ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดี นอกจากจะเป็นท่านประธาน เทคนิคประมูลแล้วเนี่ยก็ต้องไม่ลืมว่า ประมูลนะขอแสดงตัวหน่อยประมูลชัยประภานะครับปรบมือให้ประมูลหน่อยครับก่อนที่จะพูดถึงประมูลเพราะว่า ประมูลนี่ เป็นคนที่มีบทบาทมากในเรื่องของเทคนิคยะลาสมัยที่ผมเป็น ครูผู้ช่วย และเป็นผู้ช่วยคนเดียว เดี๋ยวนี้เขามีรองประธานรองผู้จัดการ4 คนช่วยกันทำงานผม ทุกอย่างอยู่ในเป็นผู้ช่วยหมดสมัยนั้น ก็นักเรียนเริ่มมาเนี่ยผมก็มามีนักเรียนไม่ครบชั้น อาจารย์เขื่อนเขมากรเป็นอาจารย์ใหญ่ ท้าความไปนิดนึงเดี๋ยวคนแก่ชอบเรื่องเล่าเรื่องเก่า ขอเริ่มต้นแล้วกัน ก็ผมมาอยู่ก็เป็น อาจารย์เขื่อนนี่ เป็นผู้ใหญ่คนแรก เดี๋ยวนี้ คนที่มา จบ ทางไอ้ เทคนิคเนี่ยเป็นคนแรกๆก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแก่กว่าผม2 ปีคือคุณ Nit Intakat ตอนนี้รู้สึกจะติดเตียงมันมาไม่ได้แต่ว่าฝีมือสมองมันยังดีอยู่ อีกนิดนึงก็ขอขอบคุณนะครับกรรมการ ที่ ช่วย ให้ท่านประธานท่านรองประธานมานะแล้วก็ ทุกท่านที่ทำงานให้กับพวกเราคุณกรนี่ก็เป็นมือขวาคุณกรเดี๋ยวขอ ดูหน้าตรงมือคุณกรหน่อยครับ นี่ก็เป็นคนที่ว่า ช่วย หลายๆเรื่องทำให้ พวกเรานี่ได้อ่านรายละเอียด แต่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการ ทำงานของ ชมรมชุดนี้นอกจากนั้นก็มีกรรมการหลายท่านผม จะให้ไม่ต้องแนะนำทั้งหมดแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้สัมผัสในส่วนลึกมากมายนะ ก็ไหนๆก็มาคุยกันแล้วหลายท่านก็บอกว่าอาจารย์ประภาสทำไม อายุ วันนี้อายุ 91 ปี
ประภาส ที่ประมูลนะครับแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆกรรมการทุกท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านจริงๆก็น่าเสียดายนะ มันน่าจะ ได้มาเจอกันเวลาอยู่บนเวทีกันเนี่ยเราจะได้ปรึกษาหารือกัน ก็ขอบคุณมากโดยเฉพาะท่านอาจารย์ประภาสแฟนพันธุ์แท้ ปีนี้เราเสียอาจารย์สมทวินไป ท่านรักสามีมากผมแนะนำท่านแล้วว่าหาพยาบาลสวยๆสักคนหนึ่ง แล้วให้ท่านมาท่านก็ไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจพยาบาลไม่ไว้วางใจผู้การ เลยไม่มา <laughs> จริงอาจารย์สมทวินเป็นแฟนพันธุ์แท้ไปกับเราทุกที่นะครับก็ฝากอาจารย์ประภาสคงมากับเราอีกหลายปีปีนี้92 9จะ93เอา2 2ผมก็รีบนับ นะครับอาจารย์ประภาสยังสุดยอดมากพวกเราถ้าสักครึ่งหนึ่งอาจารย์ประภาสเนี่ยก็สุดยอดแล้ว92ก็คุณแข็งแรงมากความจำยังดีมากนะครับก็ขอขอบคุณทางเลขาทางผู้ช่วยเลขานะครับเหรัญญิกโดยเฉพาะพี่ชูดวงคนหน้าถ้ำเราจัดงานเนี่ยไม่เคยขาดทุนเลย พี่ชูดวงเป็นบัญชีกองหลังที่เหนียวแน่นมาก งานนี้ดูแล้วก็ไม่ขาดทุน เห็นมีกำไรอยู่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่บริจาคตังเข้ามานะครับเราจะมอบทุนการศึกษาให้เทคนิคสัก 5,000 บาท แต่คราวนี้ตังค์มันมีแล้ว ปัญหาว่าคนรับมอบเนี่ยยังไม่เห็น ใครรู้จักพวกเทคนิคมาบ้างวันนี้ครูก็ได้ผอ.ก็ได้ ถ้ามาเอาฝากพี่บูลลองเช็คดูดิใครมาจะได้มอบตังค์กันบนเวทีเลย นะครับก็เรามาทำกันแล้วแล้วก็ตังค์ที่ครูบาอาจารย์มอบมาเนี่ย ก็ควรจะเป็นประโยชน์กับลูกศิษย์ พวกเราตอนเป็นลูกศิษย์ก็น่าจะทราบกันดี เพราะว่าบางมื้อก็กินมั่งอดมั่งกินมั่งนะ อุตสาหกรรมจังหวัดวินัยรู้เรื่องดีสมคิดรู้เรื่องดี <laughs> มุตตาฟาก็รู้เรื่องดี มุตตาฟาเขาปอซอาชีพแต่พวกเราปอซเพราะไม่มีตังค์ อดข้าวเที่ยง <laughs> นะครับแล้วก็ขอบคุณกรรมการทุกท่านที่ช่วยกันก่อนไปช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยดูแลอาจารย์ดูแลอะไรนะครับก็ ขอบคุณกิจกรรมหลายครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้ก็เรียบร้อยดีแต่ว่า ก็ปีหน้าให้ก่อนแก้ตัวใหม่ คนมานั่งฟังต้องมานั่งเต็ม ปีนี้สงสัยไปพักผ่อนจะมาตอน 6 โมงเย็นเป็นหลัก คราวนี้เราจะทำพิธีมุทิตาจิตครูบาอาจารย์ตอนนั้นตอน 5 โมงเย็นนะก่อนช่วยย้ำให้ทุกคนมา แล้วย้ำพวกครูบาอาจารย์ว่าอย่างน้อย 5 โมงเย็นจะต้องมานะครับ มาอีกสองท่านอ้าวยินดีผู้ยิ่งใหญ่มาแล้ว ผู้ยิ่งใหญ่บางแก้วมาแล้ว ปลาที่นายมา ใช้ได้เลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยครับอ้าวท่านนายกก็มาแล้วเนี่ยนะ ทีมนี้ใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากแล้วก็เชิญ เลขาต่อเลยครับ
อันนี้ขออนุญาตที่ว่าท่านประธานได้มอบหมายให้ตัวผู้ช่วยเลขาเป็นผู้ดำเนินการนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นประกาศคณะกรรมการที่ปรึกษา นี้บทบาทและหน้าที่ก็มาทบทวนกันหน่อยนะคะเพราะปีหนึ่งเราก็เจอกันครั้งหนึ่งนะ ทบทวนกันหน่อยนะคะ ข้อ1นะคะกำหนดสถานที่จัดประชุมประชุมหารือ3สำรวจสถานที่4อันนี้ท่านอ่านตามเลยนะคะ5จัดสรร6ประเมินการจัดงาน เรามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งแต่เรามี ชมรมศิษย์เก่าเทคนิคยะลาตอนบนเนี่ยเรามีการประชุมสามัญทั้งหมด6ครั้ง ไล่มาเลยนะคะครั้งที่1ที่ก่อกำเนิดเลยจากที่บ้านไร่รุ่งเรืองจังหวัดราชบุรีนะคะใช้ชื่อกิจกรรมว่าแหลกใต้เฮฮาเทคนิคยะลา1ล้านนะคะครั้งที่2จัดที่ปตท.ครั้งที่3จัดที่ขวัญนครรีสอร์ทนครนายกครั้งที่4จัดที่กองบิน5อ่าวมะนาวครั้งที่5เมื่อปีที่แล้วนี่เองจัดที่ศูนย์ฝึกอบรมปตท.ศรีราชาและครั้งที่6จัดที่โรงแรมศิวารอยัลที่นี่6ครั้งนะคะ6ครั้งถ้าคิดไปก็คือตอนนี้กิจการของเราเนี่ย จาก61ถึง68ก็7ปี7ปีก็ยังยืนยาวอยู่นะนะคะก็หวังว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็มาดูกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะนะคะ ต่อไปนะคะ วัตถุประสงค์ของเราในการประชุมสามัญเราต้อง บอกทุกครั้งนะคะว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง แน่นอนเลยข้อที่1ให้สมาชิกได้พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพราะปีหนึ่งเราเจอกันครั้งหนึ่งแล้วก็เกษียณอายุกันไปแล้วอยู่ไหนๆก็ได้มาเจอกันนะคะข้อ2ให้สมาชิกรวมพลังสามัคคีและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามเวลาและโอกาสที่เหมาะสม3เพื่อให้สมาชิกได้มีโอกาสแสดงมุทิตาจิตต่อคณาจารย์อาวุโสที่มาร่วมกิจกรรมจะเห็นว่าแต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยสิ่งที่กิจกรรมที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือ เราต้องแสดงมุทิตาจิต คารวะต่อครูบาอาจารย์อาวุโสของเรานะคะที่มาร่วมงานครั้งนี้นะคะ กำหนดการในวันนี้ ก็จะขอผ่านเลยแล้วกันนะคะส่วนใหญ่ทุกท่านรู้แล้วเพราะว่าไปทั้งทางสื่อออนไลน์อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดตั้งไว้ข้างหน้าด้วยนะคะ แต่อันนี้ขอบ่นนิดนึงแต่ก็แปลกนะคะพอมาถึงที่ทีไรก็จะถามว่าอะไรอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่ มันก็น่าแปลกค่ะโอเคนะคะต่อไปนะคะระเบียบวาระการประชุมเข้าวาระสำคัญแล้วนะคะวาระที่1นะคะเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบนี้ ประธานท่านจะ ได้รับค่ะเชิญเลยค่ะ ท่านอนักขอเจริญท่านเป็นรองประธานวิชานะคะท่านบุญยิ่ง เกตท่านเป็นเลขาคณะกรรมการชมรมศิษย์เก่าเทคนิคยะลานะคะตอนบนแล้วก็ดิฉันกรองแก้วจันเกตนะคะเป็นผู้ช่วยเลขานะคะก็ ที่สำคัญที่เรามาในวันนี้ก็คือเราจะมาประชุมกรรมการชมรมศิษย์เก่าเทคนิคยะลาตอนบนนะคะวาระการประชุมคร่าวๆสรุปนะคะตรงนี้คณะกรรมการนี้จะมีหมดแล้วนะคะแต่ให้ท่านดูจากสไลด์นะคะมันจะเป็นการสรุปก็ขอ กล่าวเลยแล้วกันนะคะเริ่มแรกนะคะประชุมสามัญ หนูเอ้ยหมอเอ้ย อะไรไปป้ากดทำไมไม่ไปเลย